สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ตามใจลุงข้าวต้มครับ วันนี้พามาเที่ยว งานว่าว ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับงานว่าวอำเภอไชยา เรามาดูกันนะครับงานว่าวนานาชาติ ที่สุราษฎร์ธานีอำเภอไชยา งานว่าว คิดสุราษฎร์ธานี Festival
ประมาณนี้แหละ ครับหนึ่งสองสาม
ดูนะครับสวยไหมครับมาเฉพาะกลางคืนนะครับนี่
มองมองอย่างอื่นนี่ไม่ต้องผมก็ได้ แต่มองไปทางเดียวกันนะ อ่า โอเค
เดี๋ยวถ้าให้เรามารู้มารู้ไม่ได้รู้เตีย เดี๋ยวยื่นมันไว้นั่นเป็นนั่น ติดกองขยะ ด้วย อันนี้เนี่ยมันติดกองขยะ เป็นหนังหน่อยนะ เป็นหนังย่องๆไง เห็นไหม
ตอนนี้มันเป็นฟ้าบุคคลนะไปไปไปได้เลยดิ เดี๋ยวเป็นฟ้าบุคคล
ฮะ
เอาไปด้วย
ดูว่าวครับดูว่าว
นะฮะใคร เป็นแฟนคลับของอินดิโก้บ้าง โอ้โห อินดิโก้ร้องเพลงอะไรจ๊ะ เพลงอะไรจ๊ะ มหาลัยเมืองทนเมื่อคืนจ้ะ เมื่อคืนเมื่อคืน นะฮะอินดิโก้ดังหลายเพลงมากๆเลยนะครับโชว์ที่แบบว่า feel feel อยากจะแบบเอามาอกหักเนาะ วันนี้บรรยากาศริมทะเลของเรานะครับชายหาดนายอำเภอตำบลตะกรุดตำบลตะกรุดอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับทาง
นี่ต้องรูปใต้ปะนี่ต้นไปร่วมภาพรวมบุคคลได้เด้อ
ทุกคนแบบคนพิเศษ แล้วก็มาฟังเพลงของอินดิโก้โอ้โหได้บรรยากาศมากๆเลยครับ ครับ
มาเลยแบบนี้ได้เลย
ครับผม
ได้ได้เลย
บางๆก็คือเส้นก๋วยเตี๋ยว ไม่มาก๋วยเตี๋ยว ครับ ยังคงโอ้โห ยังคง โอ้ อะไรนะฮะ อ๋อถ้าฉันเป็นเขามีเพลงอะไรอีกครับเพลงอะไรอีกเลย
งานว่าวของสุราษฎร์ธานีนะครับดูครับ
คลั่งอ๋อคุณพี่คุณพี่แบบโอ้โหแฟนคลับเหนียวแน่นมากๆเลยนะฮะ
ค่ะเอาล่ะตอนนี้นะคะก็ขออนุญาตนะคะเชิญทุกท่านนะคะนั่งได้ด้านหน้าเวทีได้เลยนะคะแล้วก็ขอย้ำอีกนิดนึงค่ะว่าวันนี้นะคะร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของสังคมที่น่ารักนะคะอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ครับผม ใช่ครับ อ่า
ท่านสามารถนำขยะที่อยู่กับมือของท่านนะคะไปทิ้งตามจุดบริการถังขยะที่เราเตรียมไว้ให้นะคะก็จะเป็นถุงสีดำถังขยะสีดำนะคะ
ครับผม ครับ ครับผมนะฮะน่ารักทุกคนเลยนะฝากด้วยแล้วกันนะครับขยะในมือท่านลงถุงดำเถอะครับ นะครับอย่าอย่าอย่าทิ้งไว้ตรงนี้เนาะแล้วก็เรื่องที่สองนะครับทุกท่านครับสาวสวยหนุ่มหล่อ Lady and Gentlemen ฝากเรื่องเก้าเอกันนะครับเก้าเอเอาละฮะนะครับหลังจากที่ท่านชมคอนเสิร์ตเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับกรุณานำเก้าอี้ของท่านนะครับไปไว้ในที่ตรงนี้ด้วยนะครับ
ค่ะอย่าลืมนะคะนั่งแล้วอย่าลืมนำกลับไปเก็บให้ด้วยนะ
ครับ ขอบคุณฮะเดี๋ยวเดี๋ยวด้านหน้าตรงนี้นะครับเอาเก้าอี้มาตั้งเรียบร้อยเลยนะฮะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งก็จะโยกนะฮะ
ไปถึงโยกตัวใช่ไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวจะสนุกสนานด้านบนสวยมากทุกคนดูสิโอ้โห อันนี้อันนี้อะไรเอ่ยตรงนี้
กั้งเหรอคะ
เอาพี่พี่มองเหมือนกันเหมือนกันเนาะทุกคน เห็นไหมครับบรรยากาศสวยๆนะครับริมชายหาดนายอำเภอนะครับ
ดูบรรยากาศนะครับ
ครับสำหรับเราแน่นอนค่ำคืนนี้นะฮะฝนไม่ตกด้วย
ไหนขออนุญาตเช็คนิดนึงได้ไหมคะวันนี้มีใครเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วบ้างหรือยัง
อ่า
มีใครลง Facebook Instagram TikTok แล้วบ้างคะ
มีไหมฮะ
มีไหมคะยกมือหน่อยได้ไหม
โพสต์หรือยังเอ่ยนี
น่ารักที่สุด่เลยนะคะช่วยกันประชาสัมพันธ์กิจกรรมดีๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ใช่ครับสำหรับงานว่าวของเรานะครับจัดขึ้นตั้งแต่วันที่สองจนถึงวันที่หกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอีกหลายคืนเลยนะครับกิจกรรมของเรานะอยากให้ทุกท่านมาท่องเที่ยวกันจะมีเรื่องราวของบรรยากาศดีๆนะครับแล้วก็รวมไปถึงการสุขภาพในช่วงของต่างๆนะครับและ
ค่ะ ค่ะ
ทดสอบ ประกาศเจ้าของทะเบียนรถ กอไก่ในลาวยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ เจ็ดสองแปดสาม กอไก่ในลาวยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ เจ็ดสองแปดเชียงใหม่อ่า เอาสิที่ไหนฮะ คาเมนคาเมนมาแต่คาเมนมาแต่คาเมนคาเมนอินเตอร์เนชั่นแนลคาเมนที่ไหน โอ้ยไกลสุดสายตาขอบฟ้าละแสน ไหนว่าพี่เจ้ามันกับปีแควนทำไมแต่แรงด้วยนะน่ารักอย่างแรงด้วยนะโอ้ ใช่ไหมฮะมีจาก มาถึงเลยนะเราดีนะครับก็ต้องเผยแพร่ไปนะครับทั่วอินเตอร์เนชั่นแนลเลยนะครับเอาล่ะเอาล่ะตอนนี้อยากให้ทุกท่านมาด้านหน้าเวทีกันเยอะๆเลย
คือถ้าถ้าเน้นตัวเองเด่นได้ไอ้นี่มันจะใหญ่เต็มตัวเลย
โบกไม้โบกมือกัน ให้กับคนข้างล่างนะครับส่วนตอนนี้เรายังมีพื้นที่ครับน้องเจเจียครับนี่เลยสวัสดีทุกคนเย้ นี่เลยน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวเราจะมาขอเสียงดังๆกันสักนิดนึงเนี่ย เรามาแข่งกันเยอะๆใน
น้องต้องวิ่งเออต้านลมน้อง
เปลี่ยนกันครึ่งหนึ่งดีกว่า
ต้องต้องวิ่งทางนี้
ทุกคนนะ เราจะมาเลือกแก้ตัวกันฝั่งนี้ดีกว่า
เดี๋ยวจ้ะ
เสียงกรี๊ดของศิลปินของเราอินดิโก้แฟนคลับมาเยอะมากๆเลยเราอยากรู้นะครับว่าทั้งสองฝั่งที่อยู่บริเวณด้านหน้าเวทีนี้
อ๋อ ไม่ต้องวิ่งก็ได้มึงเอาเอาลองดู
เสียงจะดังมากกว่ากัน
ช้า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 ๆไปทางนู้น
คุณอยากให้โอกาสกับสุภาพสตรีก่อน
เออลมพัดมาทางนู้นต้องวิ่งไปทางนู้นเอา
เราแบ่งกันคนละครึ่งเวทีครับทุกคน อ่าฝั่งนู้นก่อนเลย
พอพอพอยืนก็ได้ น้องไม่ต้องวิ่ง <laughs> เออยืนได้เลยไม่ต้องวิ่งแล้ว
ช่วงที่เจอกัน
มาทางนี้มาทางนี้น้อง
เดี๋ยววันจันทร์จะเปิดเพลงให้ฟังที่อสมทนะครับ
มานี่มานี่มาทางนี้
ก่อน แล้วเดี๋ยวจะแจกไข่
เรียมาเรียมานี่นะ
แจกไข่เจียวแจกกับเพลงชายานะครับคนละใบแต่ถ้าหากไข่ไม่ได้ตอนนี้แจกได้เลยก็คว้าคนข้างๆก่อน เอาเป็นว่าขอเสียงปรบมือฝั่งนี้ก่อน
เออไม่ต้องวิ่งแล้ว
โอ้ โอ้
มาตรงนี้มาตรงนี้
เพราะว่าเสียงดัง
มาที่มีลมนี่เออ ปล่อยเต็มปล่อยนะเออปล่อยปล่อยปล่อยเออโอเคเอายืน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 เฉยเฉย
แต่ถ้าสมมติว่า
แค่นั้นนะเนี่ยมันก็ขึ้นแล้ว
ว่าสิบแปด
วิ่งทีแรกทีเดียว
ฟังใหม่ดีกว่าน้องว่าคุณผู้ชมที่อยู่หน้าเวทีตอนนี้อายุสิบแปดกันหรือเปล่าขอเสียงดังๆอีกที
ลงของใครเร็วแล้ว
ถูกปะ
เอาวิ่งวิ่งเร็วเร็วแล้ว
น้องของสิบแปดแต่กรี๊ดเป็นสิบแปดเลย
เราไปนั่งนั่งนั่งกองควางเนาะ ฮะ เนาะ เนี่ยนั่งกองควางนั่งกองควางไป ให้ยืนจับเนี่ย
น่าจะไม่ไปนั่งกินข้าว
พูกก็ได้พูกไป
เร็วศูนย์กันแหละ
พูกก็ได้
เอาติเอาติกินกุ้งก็กิน
เออ
น้องไอ้หมอกินไหม
นี่ยาวไหม แค่นี้ นะ เออจับไว้ ต้องเดินมาทางนี้เดินมา ไม่เป็นไรไม่หลุดไม่หล่นไม่หล่นปล่อยปล่อยให้สุดเลยปล่อยให้สุดปล่อยให้สุดเลยไม่จับอย่างนั้นอย่างเดียวเออจับลอยแล้ว โน่เอาอาปากก่อนไป ไปไปเดิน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 ไป
เดินได้ ไม่ปัญหา
ต้องมาอยู่ตรงนี้ น้องอย่าถ้าไปอยู่ตรงนั้นตรงนั้นมันบังลมมาอยู่ให้โดนลมนี่เออมามาอีกไม่เป็นไร ลอยเลยเออมาเลย
แม่ไอหมีนี่มันพลิกหนึ่งร้อยรอบแล้ว
ด้านในฝั่งนั้นอยู่ด้านหน้า นะครับในเต็นท์โดมมาด้านหน้าด้วยนะครับ สนุกกัน นะครับตอนนี้มีที่อยู่อีก สิบแปดไร่ ให้ทุกคนได้นั่งกันแบบสบาย
ชอบ feel เขามากเลยนะคะ feel แบบว่ากำลังมานั่งช้อปปิ้ง
ๆครับ ใช่ครับ เป็นเป็น camping on the beach
งานว่าว festival festival
ตอนนี้ขอเสียงดังๆกันหน่อย
ริมชายหาดนะครับดูครับ ชายหาดนายอำเภอเขาเรียกชายหาดนายอำเภอ
กินในปากให้หมดก่อนลูก
นั่งนั่ง เดี๋ยวต้องเห็นดูแม่ กระพริบตาอยู่ดู
อ่า
กระพริบตาด้วย
เครื่องเรา
อ่ามันมีไฟอ่ะ
เออไม่ไฟ เออมันทำดี ของน้องไม่มีไม่มีดวงตาน่ะไม่กระพริบได้
พ่อมันถามว่าว่าวของอันปีที่แล้วอยู่ไหนบอกเออได้ยู่อยู่นะ อืม พี่พี่ก๊อตเอาไปเล่นไงจำได้ไหมไปเล่นที่ร้านเตี๋ยวอ่ะ
เราไม่ใช่มันเป็นทะเลตรงนี้
เอาแม่
ในเห็นต้องดูมองตรงใต้
นี่เล่นมันติดลูก
ไปได้ไปได้ไปได้ไปไปไป
ไปทางนี้
เนี่ยเราเดินไปทางที่กูชี้เลยลูก พันคอ ระวังนะทางมันไม่เสมอนะ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ